คลิปวิดีโอที่ท่านรับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ วันนี้เขากับมาซ่อมไฟหมู่บ้านนะครับ มันเสียก็ติดสามหลอด วันนี้สละงานนะครับบ่เรียน วันนี้วันอาทิตย์ ครับผมนี่เปลี่ยน ทำความดี ไฟหมู่บ้าน จิตอาสาจิตอาสา
ภาษาหาอะไรอ่ะ
เฮ็ดเฮ็ดให้ต้อง
กินเหล้า
เฮ็ดให้ต้องช่วยหาเลย
นี่นะครับบอลกุ๊กกูก็อยู่ข้างบนเรานะครับ นี่ตั้งมาทั้งหมดสามชั้นนะครับ สูงเหมือนกันนะ ข้างบนเป็นไงบ้างบอล
ฮะ
เสียวปะ
ไม่เขียว
อันนี้หลอดแรกใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนกี่หลอด
นู่นหลอดหนึ่งนี่ เปลี่ยนหลายหลอดพี่ สามหลอดครับตรงเนี้ยโอมครับผม
สามหลอด โอ้ ร้อนเนาะตอนนี้เนาะ
ร้อน
เดี๋ยวรอตอนนี้รอของใช่ไหมรอสตาร์เตอร์
รอไปเปิดไฟมาแล้วเช็คว่าไฟมาหรือเปล่า ถ้าไฟมา
โอ้
มานี่ยังไงมันก็ติด
อืม โอเคโอเคโอเคครับตามดูครับโอ้ดีมากเลยพวกเราช่วยกันดีมากยกเว้นบางคนไม่ค่อยทำอะไรหรอก
เฮ้ย
นี่นะครับตอนนี้บอลกุ๊กกูก็กำลังทำการถอดเพื่อจะเปลี่ยนบลาดเพราะว่าต้องเปลี่ยนบลาดด้วย พังหมดเพราะว่าลองใส่หลอดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้
ขอคีบด้วยมัน ขอคีบนะครับ
เอาละครับติดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ติดแล้วบอลกุ๊กกูทำสำเร็จแล้วนะครับโคมที่หนึ่ง
เขาใส่ เขาใส่ทั้งสองทางนี่
หาฝั่งนี้ยังไม่เข้าบอล
เนี่ยมันสว่างแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม
ดันขึ้นไปอีก
บอลกุ๊กกูก็เก่งเหมือนกันอันนี้ดูครับ
เราได้แสงสว่างแล้ว
สามชั้น
เหมือนเราอยู่บนดอยเลยนะ
อืม
ครับผมเรียบร้อย
เป็นไหนล่ะ
เออ
โอ้
อันนี้พิเศษใส่สองเลย
โ
หน้าบ้านผม ใส่สองหลอดเลย
โอ้นะครับ นี่หน้าบ้านบอลกูกูนะครับใช้สองอันเลย ไป อันแรกเราก็เสร็จแล้วครับต่อไปก็หลอดที่สองอยู่ฝั่งนี้ที่ไม่ที่ไม่ติดนะ แล้วก็จะมีหลอดฝั่งนี้อีกอันนึงนี่ครับ เปลี่ยนสามโคมวันนี้ โอเคไปโคมที่สองกันครับ
ห้ามรถผ่านห้ามรถผ่าน
บอกเขาไปออกไฟ
นี่นะครับเราย้ายมาหลอดที่สองแล้วนะครับเนี่ย มันย้ายโดยการเข็นได้นะครับก็ช่วยกันเข็นมานะครับ
ถอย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 หน่อยถอยฝั่งไหน
หลอดที่สองก็กำลัง จัดพื้นที่อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกัน
หมุนมา
เรียบร้อยนะบอล เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับรื้อนั่งร้านลงแล้ว
เรื่องนางร้านลงแล้วนะครับนี่ก็จบงานแล้วเนาะ เอาบอลกูปิดคลิปหน่อยวันนี้ก็รู้สึกไงบ้าง
วันนี้ก็รู้
ขาสั่นไหม
ร้อนครับ
ร้อนเหรอ ปิดคลิปเนาะ
คลิปครับผม
เดี๋ยวเราดูตอนกลางคืนว่ามันจะสว่างขนาดไหนเนาะ
ครับผม
โอเค
พิเศษ
เดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนครับ
พิเศษใส่ไข่สองหลอดครับผม นี่กะนี่คือไฟที่เฮาเฮ็ดนะครับ นี่สว่างบ่ครับเนี่ยผลงาน ผลงานเมื่อตอนกลางวันนะครับนี่มาดูอันนี้คือหน้าบ้านผมนะครับอันนี้พิเศษครับ <laughs> เห็นว่าแจ้งเว้ยสุดยอดเลยพี่น้อง มันไหน พิเศษได้นี่หน้าบ้านผม สองหลอดวะ นี่นี่ไปเบิ่งอีกหลอดหนึ่งครับ นี่ ปวนหลอดหนึ่งแจ้งเบิด กลางซอยก็แจ้ง นะ เป็นไง ครับผม นี่ อ้าวผู้ใดหันไฟตัวนั้นไปทางนั้นอีก กำนันไหนเนี่ยเลย ตัวนี้ก็หันไปหุ่น เนี่ยเนี่ย นี่หลอดหนึ่งนะครับหลอดสุดท้ายที่เขาติดตั้งกันนะครับ ครับผม เนี่ย แต่ว่าหลอดนี้สว่างก็ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอย่างมากมายนะครับ เอาไอ้วันหยุดนะครับ กะปรับปรุงซอยเพราะว่าเราอยู่รวมกันนะครับ เออเรากะ ซอย ซอยกันนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ครับสวัสดีครับ